ยินดีต้อนรับสู่ Weekly Market Research จาก Fullerton Markets ครับ เรามาดู แนวโน้มและข้อมูลเชิงลึกของตลาดล่าสุดกันครับ Dow Jones หุ้นร่วงลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในช่วงต้นเดือนสิงหาคม โดยดัชนี Dow Jones ร่วงลงกว่า ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ จุด เนื่องจากนักลงทุนตอบรับข้อมูลการจ้างงานของสัตว์ของสหรัฐที่น่าผิดหวัง และอัตราภาษีที่ปรับปรุงใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์รายงานการจ้างงานเดือนกรกฎาคมแสดงให้เห็นว่า การเติบโตของบัญชีเงินเดือนต่ำกว่าที่คาดการไว้มาก โดยมีการปรับลดลงอย่างมากสำหรับเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน ซึ่งส่งสัญญาณถึง ภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอแรงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและธนาคารเป็นผู้นำในการลดลง โดย Amazon ร่วงลงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์และธนาคารใหญ่ๆ ลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์จากความกังวลเรื่องเรื่องการเติบโตของสินเชื่อภาษีที่ปรับปรุงใหม่ของทรัมป์รวมถึงภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าแคนาดา และสูงสุดถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้า ไอร์แลนด์ไล่เพิ่มแรงกดดันเพิ่มเติมความคาดหวังในการลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับเดือนกันยายนพุ่งสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะดำเนินการเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจ U S Advance U S D ในกราฟรายสามเซถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงที่แนวต้าน Z ห้า Tamed และตอนนี้กำลังดึงกลับราคาอาจกลับไปทดสอบแนวรับสำคัญ ที่ประมาณสี่เมตรเซงฮัมฮัมไปเพื่อดูการด้านิ่งกับหรือการทะลุลงโซนนี้เคยเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งมาก่อนโปรดจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพื่อยืนยัน U S D C D C H F ตลาดสั่นสะเทือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากการประกาศ ที่ไม่คาดคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์จะต้องเผชิญกับภาษีนำเข้าของสหรัฐ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งเป็นหนึ่งในอัตราที่สูงที่สุดในโลก นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่การเจรจาครั้งก่อนหน้านี้ บ่งชี้ถึงข้อตกลงที่ผ่อนปรนกว่า เช่นเดียวกับที่ อี ยู และ ยู เค ได้รับภาษีดังกล่าวเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ ที่ขับเคลื่อนโดยการส่งออกของสวิตเซอร์แลนด์ทำให้งานหลายพันตำแหน่งตกอยู่ในความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเทคโนโลยีนาฬิกาและการผลิต แม้ว่ายาอาจจะได้รับการยกเว้น แต่การเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้ฟรังก์สวิสและหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสวิตเซอร์แลนด์รายใหญ่ร่วงลง นักวิเคราะห์อย่างข้าหวังว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในนาทีสุดท้าย แต่ด้วยกำหนดเส้นตายที่ใกล้เข้ามา ความไม่แน่นอนก็เพิ่มขึ้น U S D C H F ในกราฟรายวัน คู่สกุลเงินนี้เด้งกลับจากโซนวงเจมแปดสิงส่งและกำลังทดสอบแนวต้านทรงเจมแปดสิงเรมบังสมสีเหลือง อีกครั้ง หากไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ ราคาก็อาจกลับตัวลง การทะลุสองเจมแปดสองฟงลงสำเร็จจะเปิดทางไปสู่สองเจมแปดสี่เซนเซงซึ่งเคยเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งและกลายเป็นแนวต้าน X R P Stablecoins กำลังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหมู่ธุรกิจในเอเชียสำหรับการทำธุรกรรมข้ามพรมแดน โดยได้รับแรงหนุนจากความเร็วประสิทธิภาพด้านต้นทุน และความชัดเจนด้านกฎระเบียบที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฮ่องกง ซึ่งจะทำให้การใช้ stablecoin ถูกกฎหมาย เริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้ ในขณะเดียวกัน ความเชื่อมั่นใน stablecoins ก็เพิ่มขึ้นในฐานะเครื่องมือป้องกันความผันผวนของสกุลเงิน fiat และความไร้ประสิทธิภาพของธนาคาร ซึ่งเสริมสร้างความไว้วางใจในการเงินบนบล็อกเชน ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Visa, Mastercard และ Stripe กำลังผสานรวมโครงสร้างพื้นฐานของ stablecoin ในขณะที่การยอมรับสกุลเงินดิจิทัลที่เป็นที่ยอมรับอย่าง X R P ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความเร็วและการโอนเงินระหว่างประเทศ ที่มีต้นทุนต่ำกำลังเพิ่มความชอบธรรมให้กับระบบนิเวศการชำระเงินดิจิทัล ในขณะที่ฮ่องกงและสิงคโปร์กำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านกฎระเบียบ stablecoins และสินทรัพย์คริปโตกระแสหลักอย่าง X R P ก็พร้อมที่จะกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ในการปรับเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนย้ายเงินของธุรกิจทั่วโลก X R P U S D ในกราฟรายวันเหรียญนี้กำลังดึงกลับไปสู่โซนแนวรับสำคัญที่ประมาณ สองจุดแปดเซนซึ่งเป็นระดับที่เคยเป็นแนวต้านเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หากราคายังคงอยู่เหนือโซนนี้ ผู้ซื้ออาจกลับเข้ามาอีกครั้งเพื่อขึ้นไปอีกขั้น การที่ไม่สามารถรักษาระดับไว้ได้ อาจทำให้เกิดการปรับฐานที่ลึกขึ้น หลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเร็วๆนี้โปรดติดตามชมในขณะที่เราเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงของตลาดเหล่านี้ และผลกระทบในอนาคตที่อาจเกิดขึ้น เราคือ Fullerton Markets.